ดูนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง Studio Channel ดัดแปลงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็ วิธีการใช้งานด้วยนะครับนี่นะครับ มันคือเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์ เออประมาณนี้นะ สั่งมาประมาณ หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ เราจะมาทดลอง ตัดไม้นี่เลยนะครับ ตรงนี้เลย โอเคทุกคนไปดูกันเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ไป ลองกับอันนี้เลยนะครับกับสว่าน ยี่ห้อดูราบิลนะครับ โอเคเราไปตัดกันเลยนะครับ โอ้แรงเหมือนกันนะครับ เกียร์ก็ผมจะจะเข้าเกียร์ เกียร์สองนะครับ โอเคนี่นะครับ โอเค ก็ ตัดได้สบายๆเลยนะครับ อือหือ ขาดไปเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ใช้งานได้นะครับ body ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เหล็กนะครับ เป็นเหล็ก นะครับ เป็นเหล็กนะครับ ก็เวลาจะถอดก็ กดหมุน ถอดง่ายนะครับใส่ก็ง่ายนะครับ กดแล้วก็ ปล่อยนะครับ กดแล้วก็ปล่อยจะใส่ ง่ายๆนะครับ โอเค นี่ครับ ก็แข็งแรงมากนะครับ ได้สบายเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง สตูดิโอ Channel ดัดแปลงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ครับด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ